แขกรับเชิญของผมวันนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากกันนะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเนื่องจากว่าเป็นการค้นคว้าของคนไทยเลยนะครับได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆเลยนะครับขอต้อนรับคุณศิรินครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ทินค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะคะนั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Green curmin และเครื่องดื่มสมุนไพร curma max ค่ะ
ครับ
ผลิตจากสารสกัดขมิ้นชันนะคะ ที่บอกเนี่ยแหละค่ะนั่นคือค้นคว้าวิจัยโดยคนไทยค่ะ แล้วเราก็ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ จากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP สากลค่ะ HACCP ISO 9001 แล้วก็ยังมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะ พูดถึงเรื่องของขมิ้นชันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะคะคนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เราก็นำมาใช้ปรุงอาหารนะคะ แต่ว่าปัจจุบันค่ะนำมาทำในรูปแบบของสารสกัด คือสกัดเอาแต่เฉพาะสารที่สำคัญมาใช้ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าสำคัญมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นความลับทางธุรกิจเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ
จากการค้นคว้าวิจัยนะคะของทีมนักวิจัยของเราค่ะ ที่มุ่งมั่นทุ่มเทนะคะ คิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของขมิ้นชันมาตลอด 20 กว่าปีเลยนะคะทำให้สามารถคิดค้นกรรมวิธี ในการที่จะนำสารสกัดจากขมิ้นชัน ให้สามารถละลายน้ำได้ค่ะ นี่คือความต่างนะคะ แล้วก็นี่คือสิ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาค่ะพี่ทิน
ซึ่งเป็น2ผลิตภัณฑ์นี้ที่มานำเสนอมีอะไรบ้างฮะ
Green curmin นะคะ มาในรูปแบบของผงบรรจุแคปซูลนะคะ ทานง่ายค่ะ แล้วก็ curma max เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มาในรูปแบบของน้ำ
ครับ
นะคะมีสารสกัดสำคัญก็คือขมิ้นชัน แล้วก็ยังมีผงของบรอกโคลีพริกไทยดำนะคะ แล้วเราก็ใช้ sucralose ค่ะ เป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล มาในรูปแบบของขวดพกพาสะดวกดื่มง่ายได้ประโยชน์ที่สำคัญ
ฮะ
อร่อยมากๆค่ะ
วันนี้มารายการถกไม่เถียงทั้งทีนี้ต้องมีโปรดีๆมานะฮะ
Green curmin 3 กล่องค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,850 บาท แถมฟรีไปเลยค่ะ เป็นเครื่องดื่มสมุนไพร curma max 1 กล่องราคา 540 บาท ฟรีค่ะ โปรที่ 2 นะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะ curma max 5 กล่องนะคะ ราคา 2,700 บาท แถมฟรีเป็น Green curmin นะคะ 1 กล่องราคา 950 บาท ทั้ง 2 โปรโมชั่นจัดส่งฟรีนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ที่ตัวแทนนักธุรกิจ CCI ของเราทั่วประเทศนะคะ ซึ่งมียอดจำหน่ายไปมากกว่า 2.8 ล้านขวดแล้วนะคะ ส่วน Green curmin ค่ะ ของเราก็มียอดจำหน่ายไปมากกว่า 30 ล้านแคปซูลแล้วนั่นเองค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณศิรินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ทินค่ะ